สวัสดีครับ นี่คือจักรยานผมนี่ นี่ก็มีไฟด้วย เราซื้อมาอันใหม่ด้วย ไฟหน้า นี่ แสง สอง สาม เราจะมาดูข้างล่างนี่ มันไม่กระพริบด้วย นี่ เราจะมาปิดไฟก่อน มันมีแสงด้วย ปิดข้างหน้า มืดแล้ว นี่ เราจะเปิดไฟหน้าดู นี่ไงแสง ที่สอง กระพริบ สาม กระพริบเหมือนกัน ลองมาดูข้างล่าง เฮ้ย สว่าง เราใช้น้ำหนังยางมัดนี่ ลองมาดูพายก่อน มีพายด้วย ซ้อนแสง มันติดกัน ขึ้นไม่ได้ นี่ เราปิดไฟ นี่แสง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แค่เจ็ดอัน เราเปิดไฟ มีผีข้างบน แต่ข้างหน้าก็มีท้าย ข้างล่างด้วย นี่คือฮับ นี่คือไฟทับทิม นี่ไฟหน้า โอ้ มันกดไม่ได้ อันนี้มันค้าง ลองมากดนี่ นี่มันค้าง นี่คือทับทิม แต่ไม่มีขาตั้งด้วย มันมีกระดิ่ง มีแตร ที่ก็ที่ติดล้อไปซ้อนแสง ที่ก็ซ้อนแสง ลองเปิดไฟ นี่ไง ก็แสง นี่ก็ ไอ้เบรกข้างหลังมันไม่ดี นี่มันแข็ง ข้างหน้ามันดีนี่ มีไฟหน้า โอ้ย ขาตั้งไม่ดีต้องใช้อย่างนี้ ลองหมุนดู ใช้ปั่น นี่ก็คือไฟเลี้ยวติดตรงนี้ นี่ จักรยานผม มีบ่อนี่มันโดนน้ำ มันนั่งได้ ขี่ได้ นี่ใช้เท้าปั่นขี่ได้ ขี่ไม่ได้เดี๋ยวโทรศัพท์ตก ตอนนี้ผมจะเข้าห้องแล้ว บ๊ายบาย